สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาการแนะนำการตัดเส้นโดยใช้ Panel Line นะครับ กระบวนการนะครับเราจะต้องมีอุปกรณ์2ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับเรียกว่าเป็นสี Enamel ที่เป็น Panel Line นะครับ ชื่อมันจะเต็มๆมันจะเป็นชื่อ Panel Line Essence Color นะครับ ใช้ของอะไรก็ได้ครับ ของทามิยาของอะไรก็แล้วแต่ อันนี้มันคือสีสูตรน้ำนะครับ จากนั้นเป็นตัวทำละลายสีสูตรน้ำนะครับ ก็คือ Panel Line Enamel Cleaner นะครับ ผมใช้เป็นของ Scout Color นะครับทั้งสองตัวนะครับ มันจะตกราคาอยู่มา100นิดๆนะครับ ต่อขวดนะครับ ใช้ได้นานนะครับ ขวดหนึ่งนี่ตัดเส้นได้เป็น10ตัวเลยนะครับ กระบวนการนะครับ ผมจะเลือกตัดเส้นในจุดที่ยังไม่ได้ตัดละกัน เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ขออนุญาตซูมก่อน ขออนุญาตโฟกัสก่อน สมมติว่าผมทำการตัดเส้นนะครับ เราทำการเปิดฝาขวดขึ้นมานะครับเปิดฝาขวดขึ้นมา แล้วก็ ตัว ฝาขวดเนี่ยมันจะให้เหมือนแปรงพู่กันมาด้วยเล็กๆเราก็ทำการปาด ให้น้ำยามันหลุดออกไปสักหน่อยนะครับ แล้วก็เอาขวดวางไกลๆครับเรามันเลอะนะครับ จากนั้นเราก็เล็งจุดที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นตัวตรงปีกผมตัดไปละ ผมจะเอาตรงเป็นจุดตรงนี้ ตรงเกาะขา ผมก็แตะเลย เราก็ทำการแตะเลยนะครับ จะเห็นว่าเส้นของสีมันก็จะวิ่งไปนะ มันก็จะวิ่ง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 ไป ตามเส้นเลยนะครับ เราก็ทำการแตะอีกเส้นหนึ่ง เราจะเห็นสีมันทำการไหลไปเรื่อยๆนะครับ กล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดครับ เพราะว่าเหมือนโฟกัสมันไม่จับแสงมันสว่างไปมั้ง ถ้าเกิดมันวิ่งไปไม่สุดเราแตะเพิ่มได้ตรงกลางอย่างเงี้ยครับ มันก็จะวิ่งไปเติมเติมของมันเอง แล้วเราจะเห็นว่าเป็นรอยดำๆอะไรอย่างเงี้ยเลอะๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยลบทีหลัง เราก็มาแตะอันอื่นต่อ ครับ แตะอันอื่นเลยป๊าบป๊าบประมาณนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะเห็นเป็นจุดดำๆเลอะๆนิดนึง ไม่เป็นไร เราก็ทำการทำอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆกับทุกจุดที่เราต้องการ การใช้พาราตัดเส้นนะครับ อาจจะต้องดูนิดนึง ดูตามความเหมาะสมว่าแบบ เราต้องตัดทุกเส้นไหม เส้นไหนหลบอยู่ในเกาะในจะไม่ตัดได้ไหมก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ความเหมาะสมเนาะ อย่างเงี้ย เราก็แตะแตะแตะเข้าไป แต่ก็ตอนแตะก็ต้องระวังนิดนึงครับว่าบางมุมมันจะเป็นมุมที่ cleaner มันจะเข้าไม่ถึงนะครับทีนี้ พอแตะได้ประมาณหนึ่งละ เราก็จะเห็นว่าเส้นมันจะดูไม่เรียบร้อยใช่ไหมครับ อย่างตรงปีกก็จะมีรอยจุดๆๆนะครับ กระบวนการที่2นะครับ เราเอาขวด Panel Line Cleaner ขึ้นมา ฝามันก็จะเป็นแตะๆเหมือนกัน แต่ไม่ต้องสนใจนะครับ เอา cotton bud จุ่ม นิดนึงนะครับแค่ปลายแล้วก็ เอาปลาย cotton bud แตะๆเหมือนกันนะครับจากนั้นนะครับวิธี cleaner นะครับ ผมจะทำให้ดูตรงที่มันชัดๆแล้วกัน แล้วก็เอาหัวมันถ้า cotton bud ชุ่มไปต้องรีดน้ำออกนะครับอย่าให้มันชุ่มมาก ไม่งั้นเดี๋ยวมันเลอะเข้าไปในเส้นที่ตัดนะครับรีดออกได้เลย จากนั้นเราก็ ทำการปาดครับปาดในส่วนที่เราต้องการเคลียร์เส้นออกเคลียร์ที่เลอะออกนะครับ ไม่จำเป็นต้องเกรงใจต้องกลัวว่าแบบเอ้ยไอ้ panel line ที่เราตัดไปมันจะหลุดหรือเปล่ามันจะไม่หลุดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว panel line ครับมันไปอยู่ในร่องแล้วเรียบร้อย นะครับมันจะหลุดแค่เฉพาะตรงที่ล้นร่องออกมานะครับก็สบายใจได้เลย อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะทำการเช็ด ร่องมันก็จะเนียนใสขึ้นนะครับ วิธีการนี้ก็จะเปลือง cotton bud มากมากหน่อยนะครับผม อย่างเงี้ยแล้วก็ปาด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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่ากดแรงครับใช้วิธีแบบปาดปาดไม่งั้นน้ำยาที่อยู่ใน น้ำยา cleaner ที่อยู่ใน cotton bud นะครับมันจะลืมซึมลงไปเลอะเส้นที่เราตัดแล้วก็ ปาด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 เห็นไหมครับพอเราปาดเสร็จเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ การปาดปาด อย่างนี้ครับก็ต้องปาดเบาๆนะครับปาด อย่ากดนะครับเน้นมันเป็นปาดเอา เนี่ยอย่างมุมข้างตรงเนี้ย มุมข้างตรงเนี้ยเห็นว่า มันเป็นปลายที่ cotton bud เข้าไม่ถึงก็ต้องแก้ด้วยใช้วิธีหา cotton bud หัวเล็กมาจัดการตรงนี้ด้วยเห็นไหม2 จุด ก็ระมัดระวังครับอันนี้ ก็จะเราก็จะได้ ตัวปีกกับชิ้นงานขาที่ทำการ ตัดเส้นเรียบร้อยละมันก็จะดูมีมิติมากขึ้นครับอันนี้เป็นวิธีการใช้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำซ้ำให้ดูอีกทีแล้วกัน มันยังเหลือเล็กเล็กน้อยนะครับ ในแผงนี้ผมก็ น้ำยาแตะๆแล้วก็ดูว่าตรงไหนได้ก็ ปั๊บลงไปเลย ปั๊บลงไปเลยประมาณนี้แล้วเราก็มาดูความเรียบร้อยของงานว่าเราจะเพิ่มตรงไหนไหม อย่างตรงนี้ก็ไหนก็ทำละก็เอาให้มันครบทุกจุด นะครับ โอเคครับคร่าวๆน่าจะประมาณนี้ ครับแล้วก็ปล่อยมันไหลไป อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้ามันไหลช้าเราก็เติมน้ำยาลงไป หรือถ้ามันไหลไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับตรงข้างๆตรงปีกข้างๆถ้ามันไหลไม่สุดเราก็เติมน้ำยาให้มันหน่อย เนี่ย เพราะว่าในกรณีถ้าเกิดบางเส้นมันตื้นเนาะมันก็จะไหลไม่สุดนะครับทีนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นด่างๆดำๆใช่ไหมครับ เราก็ค่อยใช้ไอ้ที่เราจุ่มเมื่อกี้แหละมันไม่แห้งง่ายๆหรอกนะครับ ทำการเก็บที่ล้นออกมา มันก็จะได้ประมาณนี้เราก็จะเห็นเส้นมันมี ถ้าเป็นสีขาวอย่างเงี้ยเรายังไงเราก็ต้องควรจะต้องตัดเส้นครับ อันนี้คือการตัดเส้นโดยใช้ panel line ครับหรือถ้าใครอยากจะใช้ปากกาตัดเส้นของทามิยาก็ได้กระด้าม marker ก็ได้นะครับประมาณนี้ครับก็อยากให้ลองนำไปใช้กันดูวิธี